เปิด
อาหารโต๊ะเก้าได้ยังครับ เร็ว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 
เออทำงานไปนะ เฮ้ยเออ
เฮ้ย จะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรนี่เดินมาดู
นี่แกจะทำเรื่องอุบาทอุบาทแล้วใช่ไหม
นี่หนูพูดอะไรเนี่ยฮะ ก็เห็นว่าเออเดินมาสั่งก็จะมาถามว่ามีปัญหาอะไรมันอุบงอุบาท
ยังมาทำเป็นไขสืออีกฉันจับได้คาหนังคาเขาอย่างเงี้ย
ใครซื้อใครซื้ออะไรนี่เธอเพ้อเจ้อใหญ่แล้วนะเหนื่อยหรือเปล่าไปพักผ่อนได้นะฉันอนุญาต
ฉันไม่ได้เพ้อเจ้อ
มีอะไรเหรอ
พี่เบสพี่เบสต้องจัดการให้พินนะไอ้บ้าเนี่ยมันจะแตะอ่างพิน
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นถึงผู้จัดการร้านน่ะ พนักงานก็ตั้งเยอะตั้งแยะ ยังมีหน้ามาทำเรื่องชั่วๆอีกเหรอ
เฮ้ยนี่ ฉันเป็นหัวหน้านายนะ ยังไงก็ให้เกียรติกันบ้าง
ให้เกียรติเหรอถ้าอยากให้คนก็ให้เกียรติอ่ะก็ทำตัวไม่ดีๆเลยแซ่
ฉันทำอะไรฮะเพ้อเจ้อกันไปใหญ่แล้ว นี่ฉันจะบอกนายไว้เลยนะ สมภารเนี่ยไม่กินไก่วัดหรอก
แต่พินจับได้คาหนังคาเขาเลยนะพี่
หืม นี่ หุ่นเนี่ยก็ทีวีจอแบนเนี่ย ยั่วยวนมากเลยโอ้โหฉันจะไปจับอะไรเธอจับโดนอะไรเนี่ยฮะมีอะไรให้จับ
ไอ้บ้า
อืออือ
พี่เบสไอ้ผู้จัดการบ้าเนี่ยนะมันไม่ได้แตะอ่างแค่พินคนเดียวนะมันแตะอ่างคนอื่นด้วยถ้าไม่เชื่อนะถามเปิ้ลดูก็ได้ ใช่ไหมเปิ้ล
เปิ้ล บอกเขาไปดิ ว่ามีอะไรหรือเปล่า
คือ
เห็นไหม มันไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในร้านเลย นี่ ให้มันรู้ซะบ้างนะ ว่าใครเป็นใครอ่ะ ต่อไปอย่าพูดอะไรมั่วๆฉันเนี่ยสามารถที่จะไล่นายทั้งพี่ทั้งน้องออกไปจากร้านนี้ได้เลยนะ และรู้ไว้ด้วยว่า ใครก็ตามเนี่ย ถ้าลองโดนฉันไล่ออกแล้วก็ ไม่มีโอกาสกลับมาทำงานแถวนี้ได้เลย ฮะ จ่อยสิ ใจเย็น ทำใจดีๆไว้ บังเอิญหรอก เธอสองคนโชคดี ที่มีหัวหน้าที่มีเมตตาอย่างฉัน แต่คราวหน้าน่ะ ฉันเอานายออกแน่นะ เข้าใจ กลับไปทำงานดิ ยืนอะไรเสียเวลา เร็วๆดูด้วยดูแขกดูโต๊ะด้วย
โถ่ย มันอะ แต่อ่างจริงนะพี่
เฮ้ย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 อย่างนี้มันตั้งใจลวนลามมันชัดๆเลยนี่หว่า ยังไงก็ไม่ยอมเว้ย
โถเว้ย มันถือว่ามันผู้จัดการร้าน แล้วจะทำอะไรอย่างนั้นก็ได้เหรอวะ มันทำไม่ดีกับพิน แถมยังหาเรื่องแกล้งนายอีก
เฮ้ย ใจเย็นก่อนเว้ย พวกนายโมโหไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก ตอนนี้เราทำอะไรไม่ได้
ทำไมจะไม่ได้วะ ก็ต้องเอาคืนบ้างสิ พิน เอาเรื่องชั่วๆของมันน่ะไปโพธนาให้ทั่วเลย เอาให้มันอายไปเลยเว้ย
เฮ้ย ไม่ได้ ขืนพูดไปแล้วคนอื่นไม่เชื่อ พินเขาจะเสีย พวกนายก็รู้ว่าพวกเราวัยรุ่นอยู่ แล้วดูเขาดิ เป็นถึงผู้จัดการของร้าน เขาจะเชื่อใคร ไม่เชื่อพวกเราหรอกมั้ง
แต่ เราก็ไม่อยากให้เรื่องนี้กลายเป็นเรื่องใหญ่นะ ถ้าขืนถึงหูพ่อเข้าแล้วก็ พ่อคงไม่สบายใจ
งั้น เอางี้ พี่ไม่ลาออกเลยดีกว่า ร้านอื่นมีทำถมเถไปเยอะแยะไป
แต่เราไม่ได้เป็นฝ่ายผิดนี่ ทำไมเราต้องเป็นฝ่ายนี้ด้วย
พิน พี่ว่าเพื่อความปลอดภัยของพินนะ พินไม่ต้องทำงานหรอก
อืม พินก็ว่างั้นเหมือนกันน่ะ
เออ แล้วนายละเบส นายจะเอาไงต่อวะ นายไปเถียงแบบนั้นน่ะ มันกัดนายไม่ปล่อยแน่เว้ย
ยังไงก็ต้องทนไปก่อนน่ะ จนกว่าจะหางานที่เงินดีกว่านี้ได้
ถึงนายยอม แต่ในฐานะเพื่อนอย่างเราอ่ะ เราไม่ยอมเว้ย
ใช่ แป๊บนึง
โอ้โหมึงไม่เตะเข้าหน้าเลยล่ะ
เราก็ไม่ยอมเหมือนกันเว้ย นายยังไงมังกร
ถ้าเล่นมันตรงๆไม่ได้อ่ะ มันก็ต้องใช้แผนเว้ย
นายเอาไงเราเอาด้วย มาทำน้องพินของเรา เจอนะ ว่าจะเหนียวให้ ไม่ล้อเล่นด้วย นี่
อืม
พิน พี่ขอโทษนะที่วันนี้พี่ปกป้องพินไม่ได้ พี่ไม่อยากให้เราโดนไล่ออกทั้งคู่ ถ้าขืนเราโดนไล่ออกพร้อมกันนะนะ แล้วพ่อรู้อ่ะพ่อคงไม่สบายใจแน่ๆ
อืม พินเข้าใจอะพี่ ไม่เป็นไรหรอก แต่ว่า แต่ว่าพินน่ะจะไม่ไปทำงานที่ร้านนั้นอีกแล้วนะ พินขอโทษนะที่ก่อเรื่องวุ่นวายขึ้นอีกแล้วอะ แต่มันอดใจไม่ไหวจริงๆนะพี่
พี่รู้ มันไม่ใช่ความผิดของพินหรอก พี่ว่าพินไปทำงานที่อื่นก็ดีเหมือนกันนะ
งั้น พินจะเริ่มหางานทำใหม่แล้วกันนะ แต่ว่า จะบอกพ่อว่ายังไงดีอะ ถ้าขืนบอกว่าลาออกเพราะโดนผู้จัดการบ้านนั่นมันแตะอังอะ มีหวังพ่อนอนไม่หลับแน่
งั้น ก็อย่าเพิ่งบอกเรื่องนี้กับพ่อก็แล้วกัน รอให้พินได้งานใหม่ทำซะก่อน พี่ไม่อยากให้มีเรื่องอะไรมากวนใจพ่อตอนนี้เลยอะ ดูช่วงนี้พ่อเหนื่อยๆไงก็ไม่รู้
อ้าวคุณ กลับมาแล้วเหรอคะ
รถเจ้ามังกรมาอยู่แสดงมันออกไปอีกแล้วเหรอผมบอกแล้วอย่าไปซื้อรถให้มันก็ไม่เชื่อ นี่มันออกไปไหนอะ
เออ <laughs> ออกไปหาเพื่อนไปปรึกษาเรื่องเรียนมหาลัยนะคะคุณ
อะไรกัน เมื่อวานก็ปรึกษาเรื่องเรียนวันนี้ก็ไปปรึกษาเรื่องเรียนอีกเหรอ โอ้ย ผมว่าแม่ลูกคู่นี่ผมว่าเอามุกอื่นมาเล่นกันดีกว่า
เออคุณคะคือเมื่อวานนี้ไปปรึกษาเพื่อนคนที่ชื่อจาค่ะวันนี้ก็ไปปรึกษาเพื่อนอีกคนนะคะคุณ
คุณไม่ต้องแก้ตัวแทนมันหรอกนะ มันลูกผมผมรู้จักมันดีไอ้คนอย่างเจ้ามังกรเนี่ยมันมีทางที่ปรึกษาเรื่องเรียนเด็ดขาดไม่มีแน่นอน
คุณคะ นี่คุณจะกักขังลูกอยู่แต่ในบ้านได้ยังไงคะคุณ ก็ต้องให้เขาออกข้างนอกบ้างเขาเพิ่งกลับมาเนี่ยเขาจะได้เอ่อ ปรับสภาพแวดล้อมไงคะคุณ
คุณนี่นะตามใจมัน ตามใจมันจนมันเสียคู่เสียคนไปแล้ว จนป่านนี้นะยังไม่เป็นโลเป็นพายเลย อะไรนะไม่เอาไหนสักอย่าง เบื่อ
คุณคะลูกเรานี่เพิ่งจะอายุแค่ยี่สิบเองนะคะ คุณจะเอาอะไรกันนักกันหนา
คุณควรจะป้องกันมันนะมันถึงเป็นแบบนี้ เอ๊ะคุณเองก็เหมือนกัน วันๆคุณเอาแต่ไปออกงานสังคมแล้วก็ไปเอาช้อปปิ้งช้อปปิ้งเนี่ย ผมว่าแบ่งเวลาดูแลลูกบ้างนะจะดีกว่า
คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะฮะ คุณเองต่างหากที่ทำแต่งงานแต่งงานแต่งงานน่ะจนไม่ใส่ใจลูก เนี่ย ยังแถมบังคับลูกอีกนะคะคุณ
ถ้าผมไม่บังคับมันน่ะเหรอโอ้โหป่านนี้นะ ไอ้เจ้ามังกรเนี่ยมันเตลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ได้เลย
เจอกู